ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับอิชินั้นครับเปิดเผยเหตุผลไม่เรียกจังนานเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเข้ามาติดทีมในชุดนี้ชนาธิป สรงกระสินธ์ครับออกมาเปิดใจดวลกับเกาหลีใต้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคือความหวังเปิดกฎเหล็ก สาม ข้อของทางด้านอิชิที่นักเตะทีมชาติไทยต้องทำตามและปิดท้ายกันที่ทางด้านเจ้าฟ้องปรเมศอาจวิไลครับยิงประตูที่ ห้าร้อย ของไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับมาอัปเดตข่าวสารของศึกฟุตบอลไทยลีกและศึกฟุตบอลทีมชาติไทยครับกับประจำวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมไปกับเบสลี่แฟมิลี่เลยครับและก่อนอื่นเลยครับต้องขอขอบคุณทางด้านผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทิมเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายและเพศหญิงทุกจุดซ่อนเร้นเลยครับกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างทำความสะอาดได้ปลอดภัยไม่บาดผิวครับแถมที่ใครอุดหนุนไปแล้วครับก็จะมีรับประกันหนึ่งปีครับซึ่งโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมนั้นครับก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจครับฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยครับลิงก์นั้นครับได้อยู่ใต้คลิปกันเลยเลยครับเราไปเปิดประเด็นแรกกันเลยครับกับทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยนานครับซึ่งล่าสุดเลยครับเป็นทางฝั่งของทางด้านอิชิออกมาเปิดเผยเหตุผลเลยครับที่ไม่ได้เรียกทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาเข้ามาติดทีมชุดลงเล่นเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะพบกับเกาหลีใต้ครับเพราะเขาเองนั้นครับได้เลือกกลุ่มนักเตะครับที่ได้ไปเล่นเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หนล่าสุดครับที่คุ้นเคยเป็นตัวเลือกแรกซะก่อนเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าบุ๊กนั้นเองครับก็ได้ถอนตัวไปจากทีมช้างศึกชุดนั้นเลยครับแบบกะทันหันเลยครับเพื่อที่จะเข้าไปร่วมฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับสโมสรอุระวะเรดเดมอนทำให้เขาเองนั้นครับก็ไม่ได้เรียนรู้เลยครับวิธีการทำงานและเทคนิคของทางด้านโค้ชชาวญี่ปุ่นเหมือนกับผู้ร่วมทีมคนอื่นๆเลยครับและอีกทางครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานานครับก็ยังไม่มีโอกาสเลยครับลงสนามในเกมเจลีกแม้แต่วินาทีเดียวครับในฤดูกาลนี้ครับซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญครับที่ทำให้อิชิให้พิจารณาครับในการเรียกนักเตะเข้ามาติดทีมชาติในครั้งนี้เลยครับและล่าสุดเช่นเดียวกันครับทางด้านอิชินั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าบุ๊กนั้นครับไม่ได้เข้าร่วมทีมที่เอเชียนคัพเพราะฉะนั้นครับวิธีการเล่นการทำงานหรือเทคนิคการเล่นบุ๊กก็จะไม่มีส่วนร่วมกับเราที่เอเชียนคัพเพราะฉะนั้นครับการเลือกเตะในครั้งนี้ครับก็จะมองไปที่นักเตะที่เคยเล่นเอเชียนคัพเป็นตัวเลือกแรกซะก่อนขณะเดียวกันเลยครับบุ๊กก็แทบที่จะไม่มีเกมลงเล่นในเจลีกเลยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาเลือกนักเตะเองเลยครับและสำหรับทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับย้ำกันอีกครั้งเลยครับก็จะมีโปรแกรมครับที่จะออกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ครับที่สนามกอตราโซนเวิลด์คัพสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับก่อนที่จะกลับมาเล่นที่บ้านที่สนามราชมังกีฬาสถานครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทนายชนาธิปกันหน่อยครับล่าสุดเลยครับออกมาเปิดใจเผยโอกาสการเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ครับในเกมฟุตบอลโลก สองพัน ยี่สิบหก รอบคัดเลือกครับถึงแม้จะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังเป็นความหวังเลยครับและพร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อชาติให้ดีที่สุดเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านทีมช้างศึกนั้นครับอย่างที่บอกไปครับก็จะมีโปรแกรมออกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ที่สนามของทางด้านเซิร์นบูคัพสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับก่อนที่จะกลับมาเล่นที่บ้านราชมังครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เลยครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับก่อนการเก็บตัววันนี้ครับทางด้านอิชิครับได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเช่นกันเลยครับว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็ยังคือความหวังเราอาจจะไปชนะหรือเสมอกับเกาหลีใต้ก็ได้ไม่มีอะไรเลยครับที่มาบอกอนาคตของเราได้ครับนอกจากทีมของเราเองครับว่าจะพร้อมขนาดไหนซองอึงมินเองครับเป็นนักเตะระดับโลกครับผมว่านักฟุตบอลไทยที่เข้ามาอยู่ในทีมครับที่จะเจอกับเกาหลีใต้ก็น่าที่จะดีใจเลยครับที่จะได้ลงสนามพร้อมกับเขาครับดีใจครับที่ได้ไปเจอกับเขาครับแต่แน่นอนเลยครับว่าพวกเราครับอยากที่จะชนะเขาถึงแม้ว่ามันจะเป็นการพูดที่ดูเวอร์ไปครับแต่สุดท้ายเลยครับพวกเรานั้นครับก็จะพร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อชาติครับและก็จะทำให้ดีที่สุดเลยครับและในขณะเดียวกันเลยครับทางฝั่งของทางด้านชนาธิปนั้นครับยังพูดถึงการได้ร่วมงานกับทางด้านอิชิเป็นครั้งแรกสั้นๆเลยครับว่าไม่มีอะไรเลยครับนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับโค้ชแน่นอนนะครับพวกเรานั้นครับจะต้องเข้ามาเรียนรู้และปรับเทคนิคให้เข้ากับโค้ชให้ได้เลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับประเด็นสุดท้ายของทีมชาติไทยครับมาเปิดเผยสามกฎเหล็กของทางด้านอิชิกันหน่อยครับที่นักเตะทีมชาติไทยนั้นครับต้องทำตามในการเข้าแคมป์ในครั้งนี้เลยครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทางด้านอิชินั้นครับได้พูดคุยกับลูกทีมครับในการพบกันครั้งแรกคงหนีไม่พ้นเรื่องของกฎระเบียบครับในแคมป์ทีมชาติซึ่งเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นครับก็ได้เอ่ยปากขอนักเตะให้ปฏิบัติตามกฎสามข้อที่เขาวางเอาไว้เลยครับ โดยซึ่งกฎข้อแรกเลยครับก็คือการตรงต่อเวลาครับข้อที่สองครับก็คือการดูแลสภาพร่างกายให้สมบูรณ์และข้อที่สามนั้นครับก็คือการเก็บความลับของทีมจะนำข้อมูลภายในครับไปบอกให้กับคนนอกและสื่อได้รู้ก่อนเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับตอนนั้นปกเกล้านันเองครับก็ได้ออกมายอมรับในกฎสามข้อนี้เลยครับว่าก็มีอยู่กฎสามข้อครับที่โค้ชเน้นย้ำเป็นพิเศษหนึ่งคือเรื่องของเวลาสองคือการรักษาสภาพร่างกายสามครับคือเรื่องของความลับในทีมเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วครับอยู่ในเรื่องของคุณภาพในตัวผู้เล่นครับนักเตะของทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้ทุกคนครับมีคุณภาพเหนือกว่านักเตะไทยแต่นักเตะไทยทุกคนนั้นครับก็ยังมีความหวังเลยครับที่จะคว้าแต้มกลับมาให้กับประเทศชาติและแฟนบอลทุกคนให้ได้ในเกมที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้เลยครับ ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านศึกไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าฟองปรเมศอาจวิไลครับที่ล่าสุดนั้นครับยิงประตูที่ห้าร้อยของศึกไทยลีกได้เลยเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านปรเมศอาจวิไลนานครับกองหน้าของเมืองทองครับได้กลายเป็นนักเตะนะครับที่ยิงประตูที่ห้าร้อยในการแข่งขันของศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม นี้นะครับและโดยแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีนั้นครับได้โชว์ฟอร์มเก่งครับทำแฮตทริกแรกของตัวเองได้ในเกมที่เมืองทองนั้นครับเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูครับไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ส่งผลในคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ครับและประตูที่ยิงได้ยังเป็นประตูที่ ห้าร้อย ของศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยเลยครับและซึ่งสำหรับทางด้านเจ้าฟองปรเมศอาจวิไลนานครับก็มีรายชื่อครับในการติดทัพช้างศึกชุดใหญ่ครับที่ทางด้านอิชินานครับได้เรียกตัวเข้าร่วมทัพในการลุยศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียครับรอบที่สองนัดที่สามและนัดที่สี่อีกด้วยเลยครับและซึ่งช่วงโค้งสุดท้ายของคลิปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทิมเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างทำความสะอาดได้ครับปลอดภัยครับไม่บาดผิวครับแต่ใครที่อุดหนุนไปแล้วครับก็จะมีใบรับประกันหนึ่งปีซึ่งโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมครับก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้นครับ และใครที่สนใจเครื่องเล็มขนน้องชายนั้นครับก็ต้องฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยครับลิงก์นั้นครับอยู่ใต้คลิปเลยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ